โอ้สวัสดีค่ะ
อะไรอ่ะสวัสดีค่ะวิปลา
เชิญค่ะ
กัด
อุ้ยทำไมสีเป็นธงชาติเลยอะ
เฮ้ยสวยมากนี่ไง
โอ้ย
หนูลูก
สวยสีแบบปลากัด
หนู
หนูทำไม
ลายธงชาติ
ลูก
เขาไม่มีเพื่อนเลยอ่ะ
คุณพี่เขาย้อมสีเหรอ
คุณเอกคะ คุณเอกนำอะไรมาคะวันนี้
ครับที่เราเห็นอยู่เนี่ยคือปลากัดสีธงชาติไทยเราครับ
แล้วเป็นปลากัดไทยด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผม
เขาชื่อ
คือจะบอกว่าเอานี้มีชื่อไหมคะ
ครับคือตัวนี้ชื่อเจ้าธงสยามครับ
ธงสยาม
สวยมากสวยมาก
ครับที่เราเห็นเนี่ยนะฮะโอกาสที่จะเกิดเป็นอย่างนี้นะครับ1 ในล้านนะครับ
คือสีหายาก
ที่อาตุยถามว่าทาสีมาไม่ใช่ใช่ไหมฮะเขาเกิดเองตามธรรมชาติ
เกิดการผสมพันธุ์กันขึ้นมาครับผม
อ๋อผสมไม่ได้เกิดมาตามของเขาใช่ไหมคะเป็น
ครับผม ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ทำขึ้นมา
พี่ขาถ้าเขามีลูก
ไม่อย่างนี้ธรรมชาติ
นักเพาะพันธุ์เพาะพันธุ์ขึ้นมาครับ
แล้วเขาเกิดพันธุ์เขาจริงๆคือพันธุ์อะไรคะหรือว่าเป็นพันธุ์
ก็คือเป็นปลากัดของไทยเราเนี่ยครับ
อ๋อเป็นของไทย
พัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมา
แล้วถ้าเขามีลูกอีกก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้
ก็จะไม่ได้เป็นแบบนี้ครับฮะ
เขาถึงบอกว่า 1 ในล้าน
หนึ่งในล้านไงคุณอา
ในร้านครับ
เท่านั้นที่คุณจะได้ออกมาแบบนี้เรียกว่าสมบูรณ์สีก็สมบูรณ์ด้วยแบบนี้
คือธงชาติไทยเนี่ยนะฮะน้ำเงิน2แถบถูกไหมฮะ
อืม
ขาว1แถบล่างแดง1แถบล่าง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็บนตัวนี้ตัดกันชัดเจนครับ
เห็นแบบชัดมาก
เป็นธงชาติจริงๆอ่ะ
หาไม่ได้เลยครับกินครับผม
เฮ้ยนี่เลย
โอ้น่ารักเราว่ะ
ปลาจะได้สมองดี
คุณคะ
คุณนี่เขาเป็นพระเอกหรือเป็นอะไรเนี่ย
ต้อง มีวาซาบิด้วยนะคะ
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่จะบอกว่ารู้สึกดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าเคยดูแต่ในแบบภาพที่เขาแชร์กัน
ใช่
ครับผม
ภาพนิ่งก็ดีหรือว่าเป็นคลิปก็ดีวันนี้แบบได้เห็นแบบ ของจริงอ่ะรู้สึก คุ้มมากเลย
คือจะบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยนะคะเขาเคยมีทวดด้วย
ก็คือ ที่คุณไก่พูดถึงเนี่ยฮะคือทวดของเขาฮะ
ฮะ
อ๋อเห
อ๋อ
เป็นปลากัดที่แพงที่สุดใน
รอ
หมายถึงว่าที่อาไก่เคยเห็นนั่นเป็นรูปภาพของทวด
โลกครับ ครับผม เป็นทวดของเขาครับ
เอาเหรอ
คุณทวด
โอ้ที่เห็นใน Facebook
แต่ตอนนี้คุณทวดไม่อยู่แล้ว
ใช่ครับเสียชีวิตแล้ว
อันนั้นคือตัวทวดนี่ต้องบอกเลยว่าแพงที่สุดในโลกเลยนะคะ
นี่เจนที่ 4ถูกไหมฮะ
เจนที่4ครับใช่ครับ
เจนที่4
ครับผม
ราคาที่เราบอกในปัจจุบันนี่คือเราเป็นราคาขายถูกต้องไหมคะ
ราคาขายใช่ครับ
พวกนี้ไม่ได้ประมูลเป็นขายเนาะ
เป็นขายแล้วใช่ครับ
เป็นล้านอ่ะ
แต่ถ้าตอนรุ่นทวดเขาเนี่ยเป็นราคาที่ประมูล
มันคือราคาตามความพอใจของผู้ซื้อและผู้ขาย
จริงๆแล้วราคาเนี่ยมันอยู่ที่ความหายากหาง่ายครับหมายว่าคือแถบสีเนี่ยต้องชัดเจน
ไอ้ยากอะยากหนึ่งในล้านอยู่แล้วล่ะ
ใช่ครับ
หนูอยากเห็นเขากลาง
แต่จะเอาตังค์มาเท่าไหร่
ครับ
แบบเต็มรูปแบบรูปในนั้นอะ
ทำไงให้แบบกลางตามแบบในรูปได้ไหมคะ
งั้นเดี๋ยวผมต้องขอเชิญเนื้อคู่เข้ามาด้วยฮะ
เนื้อคู่
อุ้ย
ครับผม
เนื้อคู่
เนื้อคู่เป็นธงอะไรคะ
อยากจะรู้จังเลย
ครับก็เป็นสีแถบอย่างนี้เช่นกัน
เจ๋งอะ
ตอนหลัง
เดี๋ยวนะตัวนี้ก็โอ้ยได้
ก็ใกล้เคียงนะ
เฮ้ย
แล้วอ๋อเอาลงไปแบบนี้เลย
พี่ในถ้วยนี่คือตัวเมียเหรอฮะ
แต่ไม่สวยเท่านะ
ครับในแก้วนี่เป็นตัวเมียครับผม
ในถ้วยคือตัวเมียเหรอ
ตัวเมียมาอีกตัวหนึ่ง
อ๋อในแก้วคือตัวเมีย
เขายังหากันไม่เจอ
เดี๋ยวเขาเห็นกันเขาก็จะ
ตอนนี้เนื้อคู่ยังหากันไม่เจอ
ตัวเมียยังลายแบบไม่ชัดเท่าตัวผู้นะพี่เนาะ
โอ้โหนี่ละเอียดมากเลย
ก็คือ เป็นจินตนาการนะฮะ
นี่ไงกลาง
อันนี้
มาแล้ว
แล้ว
เวลาเฮ้ยเขา
อุ้ยอุ้ย
มาแล้วนี่ไงกัด
เห็นกันแล้วเขาเห็นกันแล้ว
อุ้ยเขาจะกระโดดเอ้ยขอดูด้วย
แล้วกัด
อุ้ย
เขาก็มีสิทธิ์ท้องได้ใช่ไหมพี่เขามองกันเขาท้องได้แล้วเนาะ
อุ้ยสัน กะลิ กะลิกะลิอุ้ยนี่
โอ้ดูสิ
ตามความเชื่อครับ
ได้ละ
ครับ
ก็ล้อก็จิก
คุณแม่เขาทำอย่างเงี้ย
อุ้ยสวยมาก
แบบ
อุ้ยเขากางปีกเหมือนนกยูงอะเนาะ
โอ้คุณเอกคะไหนๆวันนี้คุณเอกก็มา
ครับผม ครับ
เรามีสิ่งดีๆมามอบให้กับคุณเอกด้วยค่ะ
อะไรอะอะไรอะ
เรามีวิตามินเม็ดฟูซันไลฟ์มอบเป็น gift set ดูแลสุขภาพให้กับคุณเอกด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
ได้ครับขอบพระคุณ
อยากได้บ้างอะ